คันนี้คันที่สองแล้วคันแรกออกยาริสเอที
ใช่ครับ
ใช่ครับใช้เป็นไงบ้างครับ
อ่าก็ผมใช้ทุกวันนะก็ดีไม่มีปัญหา
ใช้ทุกวันใช่ไหม ครับผม
ก็คุยกับแฟนอยู่เดี๋ยว หาโอกาสต้องออกสักคันในที่สุดก็จะมาจนได้ ก็ผมก็แนะนำเพื่อนมาซื้อไปอีกคันหนึ่งนะ
แล้ว happy ไหมครับเพื่อนพี่โอเคแล้วครับมีอะไรบอกผมได้เลยนะครับ
โอเคเขาก็ happy เขาก็
ผมดูแลอยู่แล้วเพราะความรู้สึกลูกค้าสำคัญสำหรับผมมากๆพี่ ไปเลยมา พี่หนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆดูแลดีไหมครับ
ดูแลดีมากเลย
ดีมากครับขอสัมภาษณ์รีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับสบายๆนะพี่
ได้ครับ
คันนี้คันที่สองแล้วคันแรกออกยาริสเอที
ใช่ครับ
ใช่ครับใช้เป็นไงบ้างครับ
อ่าก็ผมใช้ทุกวันนะก็ดีไม่มีปัญหา
ใช้ทุกวันใช่ไหม ครับผม
ก็อย่างที่บอกว่าที่เนี่ยบริการดี รถเอาเข้าศูนย์ให้ก่อนทุกครั้ง
ใช่ครับก็
ขออะไรก็ลดให้ ถ้าให้ได้
ยินดีเลยครับให้ได้ให้หมดไม่มีการครับแปลว่าดูติดตามไลฟ์สดผมด้วยใช่ไหมครับ
ติดตามตลอดครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยพี่
ทั้ง TikTok ทั้ง Facebook ผมดูดูผมแล้วคุยกับแฟนอยู่เดี๋ยว หาโอกาสต้องออกสักคันในที่สุดก็จะมาจนได้
ขอบคุณมากเลยครับแล้ว
สิบเดือนนะสิบเพิ่งออกไปสิบเดือน
โอ้ปีนี้เอง
ครับ
โอ้
แล้วออกต้นเดือนมกรา
เอาตอนเดือนมกรา มีอะไรให้ผมดูแลบอกได้เลยนะครับ
ได้ครับ
ครับผมเพราะผมรับประกันหลังการขายชัดเจนอยู่แล้วมี call center ดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก่อนไปรถก็เหมือนเดิมเข้าศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับ ประทับใจไหมพี่
ประทับใจมาก คือ ผมอะเหมือนว่าไปดูที่อื่นนะรถมันก็ถามว่ามันไม่ได้สวยเหมือนที่นี่
ครับ
นะการดูแลก็ น้องคนขายเขาก็ ให้ข้อมูลดี
อ๋อฟอร์ดดีนะครับ
ครับผมก็ผมก็แนะนำเพื่อนมาซื้อไปอีกคันหนึ่งนะ
แล้ว happy ไหมครับเพื่อนพี่โอเคแล้วครับ
โอเคเขาก็ happy เขาก็
มีอะไรบอกผมได้เลยนะครับ ผมดูแลอยู่แล้วเพราะความรู้สึกลูกค้าสำคัญสำหรับผมมากๆพี่ ความจริงนับยอดเป็นของเดือนที่แล้วว่านิวหายพี่อยู่ในส่วนหนึ่งของตำนาน เอ เค คาร์ ด้วยนะ ตั้งแต่เปิด
<laughs> อ๋อที่บอกว่าขอให้ภายในเดือนที่ผ่านมา
ใช่ใช่ ใช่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 มีมีคันเดียวที่มารับวันนี้ใช่ครับใช่อยู่ในประวัติศาสตร์
สองวันนะมาดูตอนเช้าเสร็จปุ๊บ กำลังออกไปไปนั่งกินกาแฟ
ครับ
เขาขอรถเข้ามาพอดีพี่ผมก็กลับมาเลยกลับมาเสร็จผมก็งั้นโอเคเดี๋ยวผมหาเงินมาจ่ายให้เลยเราจ่ายจบ
โอ้ แน่นอนจริงๆแน่นอนจริงๆเดี๋ยวไปถ่ายรูปด้วยกันนะพี่ครับผมครับ
ได้ครับ อันนี้ก็อร่อยอยู่คนเดียวเลย
<laughs>
ไม่ครับ
มาถ่ายรูปด้วยกัน พี่ผู้หญิงเชิญได้ครับ
อีกสักคันผมต้องมาแน่นอน
ขอบคุณมากเลยพี่ พี่ขอสั้นๆ มีอะไรฝากบอกคนที่กำลังมองหารถสวย
อ่ารถสวยๆที่ เอ เค Car นะครับ ต้องมาดูเอง แล้วคุณจะตัดสินใจได้ง่ายที่สุด
ๆ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผม